ฟุตบอลยูโร 2020 เมื่อวานนี้ เป็นมหกรรมกีฬาใหญ่ที่สุด ตั้งแต่โควิดมาแล้วสามารถกลับมาจัดได้อีกครั้งหนึ่ง ถ่ายทอดทาง NBT ช่อง 2 ซึ่งเป็นดีลแบบฉับพลันทันใด ไม่คาดคิดจริงๆ ว่าเราจะได้ดูถ่ายทอดสด ส่วนภาพการแข่งขันทีมงานแจ้งว่าเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ผู้สนับสนุนซึ่งขณะนี้คุณโกมลจึงรุ่งเรืองกิจกรุณาเถอะ เราจะได้เห็นภาพกัน
ค่ะ
นะฮะแจ้งไปหน่อยว่า ให้เอาภาพเนี่ยเอามานำเสนอเป็นข่าวได้ ไม่อย่างนั้นมันจำกัดจำเขี่ยเพราะว่าเวลาถ่ายทอดเมื่อคืนนี้มันตี 2
ค่ะ
คนดูเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์จะได้มีโอกาสโอ้เมื่อวานนี้ไฮไลท์เป็นยังไง
สวัสดีครับ คุณสรยุทธครับ ผมโกมลนะครับ ผมเป็นแฟนคลับเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์อยู่ครับ ผมชื่นชมสไตล์การอ่านข่าวมากนะครับ ผมขอตอบคำถามเรื่องไฮไลท์ของฟุตบอลยูโรนะครับ เนื่องจากข้อสัญญาเก่ายังไม่ชัดเจน ผมกำลังเร่งรัดอยู่นะครับ เพื่อแฟนบอลชาวไทยจะได้ดูไฮไลท์อย่างมีความสุข ถ้าเรียบร้อยแล้ว ผมจะรีบส่งให้คุณสรยุทธทันทีเลยครับ คืนนี้อย่าลืมนะครับ ดูฟุตบอลคู่อังกฤษเตะกับโครเอเชียด้วยกัน
รองเท้า AeroSoft ใช่ไหมคือเดี๋ยวจะไปซื้อรองเท้าสัก10 คู่เลย AeroSoft
ค่ะ
เป็นการสนับสนุนเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่าขอบคุณ
ส่วนเรื่องสั่งซื้อรองเท้า AeroSoft จำนวน 10 คู่นั้น ผมมีความยินดีที่จะแถมให้คุณสรยุทธต่างหากอีก 2 คู่ครับ